วันนี้ครูจอยมาชวนทำห่อหมกปลาสูตรเด็ดจากสุพรรณนะคะ วิธีทำเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ ส่วนผสมก็อยู่ที่ด้านบนนี้แล้วนะคะ ใครที่ดูไม่ทันกดหยุดได้นะคะ จดไว้แล้วก็ไปทำตามวิธีที่ครูจอยเล่าให้ฟังเลยค่ะ อันดับแรกนะคะนำผักที่เรามีเนี่ยเอาไปเรียงวางในภาชนะที่เราจะใช้นึ่งค่ะ อย่างเช่นใบยอหรือว่าผักกาดขาวนะคะ ถ้าชอบมากก็ใส่ไปเยอะๆได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดมาผสมด้วยกันนะคะ อย่างเช่น แป้งข้าวเจ้า กะทิ ไข่ไก่ พริกแกง น้ำปลา น้ำตาล เกลือ ผงปรุงรสนะคะ ผสมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เอาเนื้อปลาเนี่ยมาผสมแล้วก็พักไว้ในตู้เย็นนะคะ เราจะพักประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเอาส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เนี่ยเอาไปใส่ไว้ในภาชนะนะคะ ที่เราเตรียมผักเอาไว้นั่นเองค่ะ และต่อจากนั้นนะคะ เราก็นำไปนึ่งค่ะ เราจะนึ่งประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ให้ดูสุกนะคะ โดยการที่หน้าของห่อหมกเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับไข่ตุ๋นนะคะ เนื้อจะเด้งๆนะคะ ไม่เป็นน้ำนะคะ แล้วก่อนที่เราจะทานเนี่ยอย่าลืมว่าเราจะต้องโรยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดซอยด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้ผักเนี่ยสุกนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถทานได้เลยค่ะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารแล้วก็ทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดติดตามนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอาหารขนมหรือว่าขนมปังต่างๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ